ทักทายตอนสายๆจ้า วันนี้เราก็มาย่างหมูเช่นเดิมค่ะทุกคน สายๆตอนสายๆจ้ะทุกคน จะประมาณกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงในมื้อเดียวกันนะคะ ทุกคน นี่เราก็ทำกำลังย่างหมูอยู่นะคะใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เราก็มีผักนะคะ หัวปลีมีหัวปลีแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ เราจะไปลวก เราจะไปต้มลวกจิ้ม กับ นี่ มะละกอที่เราฝานไว้นะคะ ที่พ่อบ้านฝานไว้นี่ค่ะ ที่พ่อบ้านฝานไว้นะคะแล้วก็กินส้มตำกัน ส้มตำย่างหมู นี่มะละกอ เป็นไงจ๊ะน่าทานไหมจ๊ะทุกคน เนี่ยรอจนสุกนะคะทุกคนในหม้อก็จะมีอ่อมฟักด้วยจ้ะเด้อ อ่อมหมูใส่ฟักทองไอ้ใส่ฟักนะคะ นี่แหละค่ะ มันก็จะมีน้ำเยอะหน่อยนะคะส่วนประกอบน้ำนี่เราก็จะเอาไป คลุกข้าวให้น้องหมากินนะคะ พอเรากินแล้วเราก็มีน้ำเหลือไว้มี สิ้นมีตอนเขาก็เอาผสมให้น้องหมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราต้องทำ คลุกข้าวให้เขากินด้วยให้คนกินแล้วเราก็คลุกข้าวให้น้องหมากินเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ วันนี้เราก็มาย่างหมูเช่นเคย นะคะ พ่อบ้านก็กำลังย่างอยู่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ น่าทานกันบ่ นี่แหละค่ะแนวง่ายๆ อาหารง่ายๆของเรา คลุกกับ พริก เครื่องแกงเครื่อง เขาเรียกอะไร ซอสอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็หมักมาเรียบร้อยเราก็ย่างเลยค่ะของง่ายๆนะคะทำกินง่ายๆ อาหารชีวิตประจำวันชีวิตครอบครัวประจำวันของเรานี่แหละจ้ะ ข้างทางก็จะมีรถผ่านนะคะทุกคน ถนนผ่านรถผ่านก็จะมีเสียงรถเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รถก็ผ่านมาเยอะแยะเลยนะคะ นี่แหละก็เลยทำให้ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะทุกคน เรามาดูการ ทำ ย่างหมูกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดู เราจะตำส้มตำด้วยจ้ะ มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆนัวๆอาหาร บ้านเราง่ายๆ กินเพื่ออยู่นะคะ กินเพื่ออยู่นะคะกิน ง่ายๆเพื่ออยู่นะคะ ริมรั้วก็จะมีต้นกฐินนะคะโน่นนะคะ ต้นกฐินไว้เก็บจิ้มกับส้มตำนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนจ้า